อ้าว สมมุตินามตามท้องเรื่อง ผู้ข้ามีนามว่าท้าวเงาะนะ เมื่อเด็กคำเนิดท้าวเงาะเขากำลังเรียกปลามา มา มา เป็นไดครับผม เก่งบ่ นี่แหละครับนะ เขาว่าลูบกันเลาะหากินกับหมานสีกะแซ่บ บ่เป็นน้อยก็ว่าแม่นผมนี่ละแก้ว <laughs> โอ้ย นั่นๆ นี่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ โอ้ ไม่เหมือนคุณโน้ตนะครับ นั่นเศรษฐกิจคนละอย่างกันนะครับ พอเพียงคนละอย่างกันเนาะ <laughs> ไม่ตกเทรนด์ครับ ไม่ตกเทรนด์ โอ้ นี่ครับเนี่ย โอ้ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยครับ โอ้ ถ้าตัวมันจะหนาไปบ่ครับนี่ ผมไม่รู้ ไม่รู้นะครับนะ คุณไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับเนาะ โอ้ มันจะหนาไปบ่ครับเนาะ มันถ้าเยอะเกินมันจะตัวเล็กนะ เขาว่าปลานี่นะครับเนาะ เบิ่งเนี่ยครับ โอ้ เบิ่งเนี่ย โอ้ ผมบ่ได้มาโดนเลยเด้อครับนี่ โอ้ นี่ครับนี่ โอ้ ก็เลยมาเยี่ยมมายาม พอดีป๋าไม่อยู่บ้านก็เลยลักซะหน่อยเลยครับ นี่แหละเขาเรียกว่าลักถ่ายนะครับเนาะ ไม่ใช่ลักหลับนะครับเนาะ ถ้าเกิดลักหลับอย่าเรียกผมด้วยนะครับ อย่าลักหลับนั้นไม่ดี มันมีแฮงคนเดียว ต้องเรียกผมด้วยครับ จะได้มีแฮงนำกันครับผม บ้า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เออ เบิ่งแน่ครับ โอ้ โพดโพ โพดโพ เบิ่งแน่ โอ้ เบิ่งแน่ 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 โอ้ เบิ่งแน่ โอ้ ผมเหลือใจครับ เขาเรียกว่าเหลือใจ ไม่ใช่เหลือตนนะครับ เบิ่งแน่ โอ้ เบิ่งแน่ โอ้ โทรศัพท์ผมตกน้ำเองแสงมาได้ครับ เป็นซื้อเก็บเงินซื้อได้ <laughs> โอ้โห ต้องประคอง ประคองนะครับ โอ้ เบิ่งแน่ ผมเห็นแล้วผมเหลือใจไหมครับ เบิ่งแน่ โอ้ เบิ่งแน่ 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 เจ้าของสวนมันจะไปไสบุครับ เปิดอาลาดไปไสบุครับนี่ โอ้ เบิ่งแน่ โอ้ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมเหลือใจครับ เขาเรียกว่าเหลือใจนะครับ ไม่ใช่เหลือตนนะ